Ask Idea
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Ask Idea ค่ะ ตอนนี้เรายังพูดคุยกันต่อกับ Bangkok Matching ค่ะ คุณบีคะเมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วย
ค่ะ จริงๆเราทำแล้วค่ะ เป็นโปรเจกต์จัดจับคู่ฟรีให้คนพิการ เพราะว่าเราอยากจะช่วยเขานะบีขอโทษทีถ้าเกิดบีใช้คำพูดผิด
อืม
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าคำพูดว่าคนพิการจะจะเป็นยังไง
อืม
เอาได้ใช้ได้ครับเพราะว่าเขาเขามีคู่มือคนพิการเลยครับ
ใช้ได้ อ๋อเหรอคะ
ผมมีคนไข้ที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นเขามีบัตรคนพิการ
กลัว ไม่เป็นไร เหรอโอเคบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราใช้
ใช่ใช่
กระทบกระเทือน
ใช้ได้ครับ
ศัพท์ผิด
จิตใจนิด
ใช้ได้ครับ
อ๋อเออ
หน่อยนะ
คนพิการเนี่ยรัฐบาลจะจ่ายให้เดือนละห้าร้อยบาทด้วย
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะเพราะว่าปกติเราจะเอ่อเวลาเราเราชอบทำการกุศลกันปกติเราจะใช้เงิน
อืม ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราอยากจะให้เป็นว่าเราเราจับคู่ฟรีดังนั้นนะคะคนพิการนะคะถ้าอยากได้คู่เนี่ยติดต่อมาที่ Bangkok Matching ได้เลยนะคะฟรีทุกอย่างไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
เห็นบอกจัดงานแต่งงานให้ด้วยเหรอ
พิการอะไรบ้างฮะแบบแบบไหนเรียกพิการจัดงานแต่งงานให้ด้วย
อ๋อ ก็ จัดงานแต่งงานด้วยเราเราช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์เราช่วยหมด
limit ไหมว่าไม่เกินกี่คนอะไรเงี้ย
ก็ limit หน่อยนึงเพราะเป็นเงินส่วนตัวของบริษัทออกเงินเอง
พิการนี่อะไรบ้างฮะพิการ
ค่ะ
เออ
พิการรักพิการใจ
ตะ เออคนนี้
อันนั้นเฉพาะพิเศษ
<laughs> คน
ยังไงครับเสีย
จำพวกนั้นเอา
โอ้ย
สูญเสียอวัยวะหรือว่ายังไง
ภายนอกดีกว่า
ใช่ใช่คือคนตาบอดคนเดินไม่ได้หูหนวกอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อืม
ค่ะนะคะเออ
อืม มีสายนะครับ
มีสายเข้ามาแล้วอะค่ะ
ผมว่านักกีฬาพาราลิมปิกเกมทั้งหลายเนี่ย
ได้เชิญเชิญเชิญบีมี
นะอืม
เอาล่ะ
อยู่แล้ว
ตอนนี้เราทักทายคุณผู้ชมก่อนแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
ครับ ครับวินัยครับ
คุณวินัยนะคะ
คุณวินัยรับชมอยู่แถวไหนครับ
อ๋อแถวทรงวาดครับ
อ๋อในกรุงเทพนี่เองนะครับ
ครับ
อ่าเชิญเลยครับ
อ๋อพอดีตะกี้ดูเหมือนจะตอบไปแล้วคือจะถามว่าค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
อ๋
แพ็กเกจ
ลองลองทวนอีก
อ
ต่างๆ
ทีก็ได้
มีแพ็กเกจอะไรบ้างนี่นะครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบีบอกคร่าวๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเอิ่ม
ครับ
ตัวโปรไฟล์ตัวตัวรายละเอียดของคุณวินัยเองนะคะแล้วก็เกี่ยวกับฝ่ายหญิงที่คุณวินัยอยากเจอแต่ว่าบีบอกได้คร่าวๆว่าเอิ่มเจอหนึ่งคนนะคะ
ครับ
หกพันแปดร้อยบาทค่ะ
สตาร์ทที่ หกพันแปดร้อย
ครับ
บาทนะครับได้เจอเนื้อคู่หนึ่งคน
ใช่ ใช่ค่ะแต่อืม
ซึ่งซึ่งสกรีนให้
สกรีนให้แต่ว่าระหว่างเลือกเนี่ยคือเราอาจจะเสนอให้ห้าฝ่ายหญิงห้าท่านแล้วคุณวินัยก็เลือกว่าอยากเจอท่านไหนนะคะไปออกเดทไปทานข้าวทานกาแฟเห็นตัวกันเราถึงจะนับเป็นหนึ่งเดท
อืม อื
อ่าแต่
มค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าการสกรีนให้เนี่ยมีการสัมภาษณ์ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิง
ใช่ใช่
ชอบอะไรไม่ชอบอะไรสเปคเป็นยังไงผิวขาวผิวเข้มอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมตรงผมหยิกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่บอกได้บอกได้หมด
ค่ะเดี๋ยวแอบถามนอกเรื่องนิดนึง สเปคสาวของคุณวินัยเป็นแบบไหนอะคะ
อ๋อครับก็ไม่ไม่ค่อยมีสเปคฮะเป็น
ไม่มีสเปค
อ่าโอ้ตรงนี้ง่าย
นิสัยด
อ๋อ
ป่ะอย่างนี้ง่ายง่ายไหม
ีไม่ไม่ขี้บ่นอะไรอย่างเนี้ยครับ <laughs> แต่ไม่
ญี่ปุ่นชอบญี่ปุ่น
ครับ
อืม
อย่างนี้ง่ายง่ายไหมถ้าไม่มีสเปคเงี้ย
ฮัลโหล
ก็เหมือนจะง่ายนะคะแต่ว่าคือจริงๆเนี่ยไม่ไม่แน่ใจบางคนบอกบีว่าไม่มีสเปคแต่พอมาจริงพอถึงเวลาจริงๆไปออกเดทเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าจริงๆเขามีสเปคแต่เขาไม่รู้จะพูดออกมาเป็นคำพูดยังไง
อืม ค่ะ เหมือนมาค้นหาสเปคของตัวเองค่ะ
ใช่ใช่
เอาล่ะคุณวินัยมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
คือในในเมืองไทยนี่มีอันนี้เป็นรูปของบริษัทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจดเป็นบริษัทจำกัดค่ะ
อ๋อ ครับในเมืองไทยจะมีบริษัทอ่าแบบนี้นี่หลายบริษัทหรือเปล่าครับ
ก็มีอยู่ สองสาม แห่งนะคะ
อ๋อครับยังยังน้อยอยู่เนาะ
คู่แข่ง
ก็ยังน้อยค่ะ ยังน้อย เพราะว่าธุรกิจนี้จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนมีมากกว่านี้ แต่ว่าด้วยธุรกิจนี้ค่ะ มันต้องใช้ทักษะหลายอย่าง
อืม
ทำให้บางบริษัทปิดตัวออกไปก็หลายที่อะค่ะ
อ๋อครับ
ครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณวินัยครับ
ก็รบกวนถาม รบกวนถามเท่านี้ครับ
อ๋
อ๋อขอบคุณนะ
ได้ค่ะ
อ
ครับ
คะที่โทรมายังไงโทรเข้าออฟฟิศเราได้นะคะ
ครับ
คุยเพิ่มเติมได้ค่ะ
อันนี้เช็คจากสภาพจิตนะครับ
คุณครับ
เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
อุ้ย
สะกดจิตรักษาได้ที่โรงพยาบาลวีแคร์
ค่ะ
เอางั้นเลย
นะครับ
หมายถึงสะกดจิตก่อนแล้วค่อยมา
อาจารย์
Bangkok Matching ใช่ไหม
อ้อมีนะ มีนะ เมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับคุณบีไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
เออใช่ใช่บียังคิดเลยค่ะว่าจะส่งลูกค้าบางท่านที่อยากจะให้ให้ช่วยอาจารย์ให้อาจารย์แซมช่วยเสริมความมั่นใจหรือเสริมบุคลิกภาพให้หน่อย
อืม ค่ะความมั่นใจ
ครับ
อืม
ค่ะ
คุณบีครับ สมมุติว่าชายหญิงชายหญิงเนี่ยโอเคไม่ใช่ปัญหาสมมุติอยากได้หญิงหญิงชายชายอย่างนี้รับไหมฮะ
รับค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เฮ้ยบีจับคู่สำเร็จไปตั้งเยอะนะ
ไม่ปิดกั้นอืม
โอ้หญิงหญิงชายชายก็รับเหมือนกัน
ความรัก รับรับหมดรับหมดเพ้ราะความรักมันไม่ได้บอกว่าต้องใช่ไหม
โอ
ค่ะ
เป็นเพศอะไรไม่ถ้าเกิดคู่แรกในโลกมันเป็นอดัมกับอดัมล่ะ
อืม เออโอ้
เราอะผิด <laughs> ใช่ไหมคะ
โอ้เพศเดียวกันก็รับเหมือนกันนะ
ใช่
เอ้ยสร้างคู่รักมีสร้างคู่รักชายชายมาหลายคู่แล้วนะคะ
อ
เหรอคะ feedback
ใช่
ืม
เป็นยังไงบ้าง
ดีดีแล้วกลุ่มกลุ่มบีเรียกกลุ่มเกย์เนาะ
อืม
กลุ่มเกย์เนี่ยค่ะโปรไฟล์ดียิ่งกว่ากลุ่มทั่วไปด้วยซ้ำก็เขาจะมีพรสวรรค์และกลุ่มพวกนี้มักจะทำงานเก่ง
คือเพียบพร้อมมาก อืม ค่ะ
ประสบความสำเร็จมากๆอ่ะโปรไฟล์ดีมากเลยค่ะดีเลิศฟังแล้วจะตกใจ
อาจารย์พี่แซมสนใจไหมคะ
เลิศ
อดัมอดัม
ตกใจอยู่
อดัมอดัม
ตกใจอยู่ตกใจอดัมอ
อีฟกับอีฟ
ค่ะ
ดัมอยู่เหมือนกัน <laughs> นะครับอ่ะมีสายอีกหรือเปล่าศูนย์สองนะครับสามสามแปด สามแปดสามเจ็ดถึงเก้าโทรมาพูดคุยได้นะครับจะถามเรื่องหนังสือ
ค่ะ อืม
ถามเรื่องคุณคุณบีอะไรเงี้ยนะครับผมเห็นหน้าปกด้านหลังของหนังสือเนี่ยมีไปช้อปปิ้งตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วได้มาหนึ่ง
ช่วย ใช่แล้วช้อปปิ้งได้ชายหนุ่มมาท่านหนึ่ง
ได้มาหนึ่งคน
อธิบายนิดนึงท่านนี้คือใคร
ใช่ ท่าน ท่านคือเอ่อแฟนบีค่ะจะแต่งงานเราจะแต่งงานในสิ้นสิ้นปีนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม
มันเป็นกดกดต่ำนิดนึงว่า reflect กระจกอะไรอ่า
โอเค
อ่าค่ะก็บังเอิญเขาก็ใจดีนะคะเพราะตอนแรกบีก็เอ้ยจะไปเอาผู้ชายที่ไหนมานั่งในตะกร้าดีนะให้มันเข้าคอนเซปต์เพราะหนังสือเนี้ยค่ะมันเป็นคู่มือหาคู่มันก็เหมือนแบบเราเรารู้วิธีช้อปปิ้งแฟนแบบฉลาด
ค่ะ อา ค่ะ อื
อ่
ก็เลย
ม
รบกวนเข้ามา
า
เก๋นะ
ค่ะค่ะ
แต่งเมื่อไหร่นะคะเนี่ย
สิ้นปีนี้ค่ะสิ้นปี
สิ้นปีนี้
อืมแหมยอดเยี่ยมจริงๆจริงๆนะครับ
นี้ ก็อ่า
เอ๊ะหญิงหญิงชายชายมีหาหาแฟนให้สัตว์เลี้ยงมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ <laughs> ยังไม่สามารถขนาดนั้นค่ะ
เออนิกกี้จะแต่งงานช่วยหาแฟนให้นิกกี้อะไรอย่างเงี้ยฮะสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
ค่ะ
โอ้ยยังยังไม่สามารถยังไม่สามารถเก็บไว้คิดอ่ะ
ครับ เอามีสายมาเข้ามาอีกแล้วนะครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สายหลุดไปแล้ว
หลุดไป
อ่
เดี๋ยวต่อมาใหม่
แล้วนะครับโทรเข้า
า
นะคะ
มาใหม่นะครับ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ดถึงเก้านะครับเจ้าของ
อืม
โอ ท็อป เอส เอ็ม อี ทั้งหลายที่ดูรายการสดๆอยู่ตอนนี้นะครับอย่ามัว
ได้ เอ้ยบีแจกหนังสือด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่บีเอาหนังสือมาแจกด้วยค่ะก็
อืม
อืม
นะคะใคร
แจกกี่เล่มกี่สายดีครับคุณบี
ห้าเล่มแล้วกันค่ะนะคะเดี๋ยวบีไปรษณีย์ไปที่บ้านใช่ไหมคะ
ห้าเล่มทุก ทุกสายที่โทรเข้ามาในรายการเมื่อกี้คุณวินัยได้ไปแล้วหนึ่งเล่ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ บีอยากจะให้ลองอ่านดูนะคะเพราะว่าเราเขียนจากประสบการณ์ในการจับคู่มาหกปี
ค่ะ
สิ่งที่เราเขียนมาเนี่ยมันมันเป็นโลกจริงๆที่เราเจอ
อืม
อืม
จริงๆฟังอยู่ทุกวันแล้วคนถามเราเยอะๆลองไปอ่านดูค่ะจะมีประโยชน์ค่ะ
เมื่อวานแค่ผมถูกสัมภาษณ์สองชั่วโมงแล้วก็นั่งพูดคุยกับคิวปิดทั้งหลายเหล่านางฟ้าเนี่ยผมก็ได้อะไรที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะฮะ
อืมค่ะ
ผู้หญิงชอบผู้ชายตัวสูงไม่ว่าผู้หญิงคนนี้จะเตี้ยขนาดไหนหรือว่าผู้ชายไม่ชอบผู้ผู้ผู้หญิงมีหูกางอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
มันตลกนะ
อุ๊ยแต่จริง
ทำไมหูกางผู้หญิงหูกางเป็นไงอ่ะก็บินได้นะ
ๆเดี๋ยวบีจะเลือกให้อาจารย์แซมนะคะเอาให้กลางเป็นกระด้งมาเลย
ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงหูครับ
ค่ะ
อืมไม่ได้ใช้หูครับ
อืม ค่ะเอ้ยแต่ว่าถ้าบีถามอาจารย์แซมทำไมอาจารย์แซมยังโสดอยู่ล่ะคะ
อ้าวตายแล้วนี่รายการสดนะคุณบี
อ่า
ผม
คุณแม่ชมอยู่ด้วย
คุณแม่ชมอยู่นะ
ผมเป็นคน lucky in game
อ๋อ
ทำอะไรก็ success ไปแข่งแฟนพันธุ์แท้ก็ได้เป็นแชมป์อะไรเงี้ยทำธุรกิจก็เจริญรุ่งเรืองอะไรเงี้ยครับเป็นคน
อืม
lucky in game
อ๋อค่ะค่ะ
ใช่แต่ตอนนี้คุณแม่จ้างแต่งงานนะแม่ดูอยู่เนี่ยแม่คุณบีทำให้คุณแม่เสียตังค์
<laughs>
นะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของคนพิการเนี่ยก็คือมีสายอีกแล้วเหรอครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนพูดเรื่องคนพิการนะครับเชิญเลยครับ
มีสายเข้ามาอ่า ค่ะ อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับผม
ค่ะคุณอะไรคะ
ค่ะ
บุญเชิดครับ
คุณบุญเลิศเหรอคะ
บุญเชิดครับ
บุญ
อ๋อคุณ
บุญ
เชิด
เบอร์เชิดผู้
เชิด
ค่ะ
ผู้ชายโทรเข้ามาเยอะนะ
อ่าดีนะคะดีดี
ครับผม
เชิญเลยค่ะคุณบุญเชิด
พอดีอยากสอบถามเกี่ยวกับเอ่อจะ อันนี้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าครับ
โอ้อยากใจร้อนอะ confirm หรือเปล่า
จริงๆถ้าคุณถ้าบีบีต้องถามบีต้องคุยกับคุณบุญเชิดค่ะถ้าบีคุยแล้ว
อืม
ครับผม
บีจะบอกได้ว่าเปอร์เซ็นต์สักกี่เปอร์เซ็นต์ไม่ทราบคุณบุญเชิดอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดครับผม
ยี่สิบเจ็ดทำอะไรอยู่คะ
เอ่อเป็นพนักงานบริษัทครับ
พนักงานบริษัทแล้วคุณบุญเชิดมองหาฝ่ายหญิงอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณสักยี่สิบสี่ยี่ห้าครับผม
อายุน้อยกว่า
อ๋อ
ครับผม
ค่ะแล้วแล้วมีสเปคอย่างอื่นที่คุณบุญเชิดมองหาในฝ่ายหญิงคนนี้ไหมคะ
ก็ เป็นน่าจะ เป็นพนักงานครับผมออฟฟิศก็ได้ครับ
เป็นพนักงานออฟฟิศ
อ่าต้องสวยต้องหน้าตาดีหน่อยต้องอะไรไหมคะ
ก็ พอดีเป็นคน หน้าตาไม่ค่อยดีก็อยาก
รุ่นลูกกะให้รุ่นลูกหน้าตาดีไงขอแบบขาวสวยหมวยอึมนิด
อ๋อ เหรอ
สูงสูงขาวนิดนึงครับผม
นึงใช่ไหมฮะ
อ๋อโอเค
อ่า
จริงๆอะค่ะบีบอกได้เลยว่าด้วยคนที่มาใช้บริการจัดหาคู่เนี่ยมันมีความตั้งใจจริงที่จะหาคู่อยู่แล้วคุณบุญเลิศมีเปอร์เซ็นต์ประสบความสำเร็จสูงนะคะถ้าเป็นฝ่ายชายเนี่ยบีบอกได้เลยว่า
โอ้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อครับผม
ใช่ เนี่ยดังนั้นนะคะถ้าคุณคุณบุญเลิศสนใจนะคะบีอยากบีอยากจะให้คุณบุญเลิศลองโทรเข้ามาที่ออฟฟิศดูนะคะลองมาคุยกับแม่สื่อดูค่ะเพราะว่าปกติของผู้ชายอะค่ะประสบความสำเร็จสูงอยู่แล้ว
เดี๋ยวคุณ ต้องขอความกรุณาคุณบุญเลิศช่วยปิดทีวีหรือปิดเสียงทีวีหน่อยครับเพราะว่ามันกวนเข้ามาในรายการนะครับ
พอได้ครับผม พอดีครับผม
โอเค ชัดเจนแล้วค่ะ
อ่านะครับนี่เดี๋ยวเราขึ้นเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
bangkok matching dot com นะครับ
อ๋อครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับ ศูนย์ สอง หก หก สาม สาม ศูนย์ สองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
นะครับ
ครับผม
โทรเข้าไปปรึกษาปรึกษาพูดคุยได้
แล้วเล่มนี้ล่ะคะ
ได้
ให้คุณ
ค่ะก็
ครับผม
บุญเชิดด้วยไหม
ได้ได้คุณบุญเชิดด้วยค่ะก็ยังไงเดี๋ยวเนาะทิ้งที่อยู่ไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะส่งเอ่อหนังสือเล่มนี้ไปให้ถึงบ้านเลยนะคะแต่
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ว่าถ้าคุณ ค่ะถ้าคุณบุญเชิดสนใจยังไงโทรไปที่ออฟฟิศนะคะเดี๋ยวแม่สื่อเราจะตอบคำถามค่ะ
เบอร์ อ๋อครับผมเบอร์ที่ขึ้นให้ใช่ไหมครับ
อ่าก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งคุณวินัยและคุณบุญเชิดก็โทรเข้าไปบอกบอกที่อยู่ในออฟฟิศนี้ก็ได้นะครับ
ได้ได้
เราจะได้ส่งหนังสือไปให้
ได้ครับผม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ได้ค่ะ
โอเค
คือบางทีผู้ชายหน้าตาไม่ดีเนี่ยเขากะว่ารุ่นลูกออกมาหน้าตาดีไงเขาก็ต้องหาแม่พันธุ์ที่แบบว่าหน้าตาดีนิดนึง
อืม ปกติผู้ชายส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกผู้หญิงที่หน้าตาอยู่แล้วนะคะ
ขาวสวยหมวยอึ๋ม
เป็นเป็นเทรนด์ที่เขาชอบ
อื
ค่ะ
ชอบกัน
ม
ขอบคุณคุณบุญเชิดด้วยนะคะ คิดแบบเบนเลย ตัว
นี่
ครับ
เองแบบจะไม่ค่อย
อีกสายหนึ่งอะ เออ
แบบว่ามั่นใจในตัวเองว่าตัวเองสวยหรือว่าตัวเองหล่อ อยากได้แฟนหล่ออยากได้แฟนสวยอะไรอย่าง
อ๋อ
แล้วทำไมต้องมองมาทางนี้ด้วย
นี้ คุณบุญเชิดไม่ผิดนะ เพราะว่าเบนคิดเหมือนคุณบุญเชิด
โอเค คงรับได้เป็นสายสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าเวลา
ใช่
อืม
ใกล้หมดแล้วครับสวัสดีครับฮัลโหล
ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อาจจะสัญญาณขาดหายไปนะ
อ่างั้นงั้นก็คงเวลาหมดแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อืม
ค่ะ
ต้องถามคำถามสำคัญเพราะว่ารัฐบาลใหม่กำลังจะมานะครับอ๋อมีสายอีกทีก่อน
ค่ะ อ่า มาแล้วอ่าค่ะ
อีกสายหนึ่งครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นผู้หญิง
เอามีคุณสาวๆ
ค่ะ
แล้ว
บ้าง
อ๋อ
คุณอะไรคะ
แจมค่ะ
คุณแจมนะคะ
คุณแจมรับชมอยู่แถวไหนครับ
อ่าอยู่กทมค่ะ
อ่ากรุงเทพนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อยากสอบถามนิดนึง ถ้าเป็นกรณีอ่าของแจมเนี่ย คือแจมจะมีลูกสาวอยู่สองคนแต่ต้องการหาคู่อะค่ะ
หาหาคู่ให้ให้ลูกสาวหรือหาคู่ให้ตัวเองฮะ
อืม
<laughs> ให้ตัวเองค่ะไม่ใช่ให้ลูกสาว
อ๋อมีลูกติดมีลูกติดรับไหม
อืม
รับค่ะรับ
ใช่ค่ะตรงนี้รับไหมคะ
รับค่ะทานโทษคุณแจมอายุเท่าไหร่คะ
อืม
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองคุณคุณแจมเอ่อไม่ทราบหาคู่คนไทยหรือต่างชาติคะ
อ่าทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติค่ะ
อ๋ออายุฝ่ายชายที่อยากเจออะคะ
อ่าสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอย่างนี้เราก็รับค่ะเอ่อเพราะว่าเรื่องคนเรื่องเรื่องความสัมพันธ์มันไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นคนที่แต่งแล้วหย่าก็ก็ใช้บริการเราได้แต่ต้องหย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ได้จดทะเบียนค่ะก็คือแต่ง
อ๋อแต่ว่าคือต้องต้องความสัมพันธ์ต้องตัดขาดแบบเรียบร้อยนะ
แยกกันอยู่อืม
อ๋อเรียบร้อยค่ะก็คือเราเราเลิกกันมานานแล้วอะค่ะ
คะ อ๋อ อ๋อค่ะอย่างนี้เรารับค่ะบีแนะนำคุณแจมนะคะโทรเข้าออฟฟิศนะคะคุยกับแม่สื่อได้เลยค่ะแม่สื่อจะตอบคำถามให้ทุกอย่างเพราะว่าพอเป็นเรื่องสเปคแล้วเนี่ยเราต้องถามอะไรอีกถามส่วนสูงน้ำหนักถามงานคุณแจมถามว่าที่คนที่คุณแจมอยากเจอค่ะเอิ่ม
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
อยากจะเจอส่วนสูงยังไงอายุเท่าไหร่มีลูกติดได้ไหมสูบบุหรี่
ค่ะ
อืม
ได้ไหมทานเหล้าได้แค่ไหนคือคือเราก็มีสเปคที่ที่คือคุณแจมก็จะคงจะต้องมีว่า
อืม
อ่าเขาเรียกอะไรมีกรอบให้เราเราจะได้ทำงานไม่หลงทาง
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็โทรเข้าไปบอกที่อยู่นะครับ
ค่ะ
เราจะได้ส่งหนังสือไปให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ๋อโทรเข้าไปที่ออฟฟิศเลยใช่ไหมคะ
นี่แหละครับศูนย์สองหกหกสาม
ใช่ค่ะ
สามศูนย์สองศูนย์ bangkok matching dot com ครับ
อาจจะ refer นิดนึงนะคะว่าเป็นผู้โชคดีในรายการคนไทยมีไอเดียเนาะ
อ๋อ
อ่าค่ะ
<laughs> ขอบคุณ
ค่ะ
ใช่ดี
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว หมดเวลาแล้วนะครับ โอเคแหม
ขอบคุณค่ะ
เลยไม่ได้ถามคำถามสำคัญเลย
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
ฝากสำหรับคนพิการนะครับ
ค่ะ
ผู้ชายนี่หายากนะครับ ต้องพิการอยู่แล้วนะฮะ
ผู้หญิงหายาก
ผู้หญิงหายาก
ผู้หญิงหายาก ผู้ชายหาง่าย
ผู้หญิง ผู้ชายเยอะ
อ๋อเพราะว่าผู้ชายซิ่งไง
ค่ะ
ซิ่งแล้วก็แบบว่า
ใช่ใช่เขาใช้ชีวิตผลาด
บาด
อื
ผาดโผนก็เลยอาจจะ
เจ็บอ่อนแอ
ม
แบบบาดเจ็บเออ
อา
ขอเฉพาะคนที่พิการอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แบบคนสมบูรณ์แล้วไปทำให้พิการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะมาเข้าคอร์สนี้
อ่า อ่า
นะครับ จัดงานแต่งงานให้ฟรีด้วย แล้วก็หาคู่ให้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยบีบีก็โทรเข้าที่ออฟฟิศเหมือนกันนะคะ เพราะเราจะแบ่งหน้าที่กันเลย ก็จะมี matchmaker ท่านหนึ่งที่ดูแลเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้เราเรียกว่า Make a Wish Project
ครับ
ซึ่งเราก็จะสัมภาษณ์เหมือนกันนะคะ ขั้นตอนการสัมภาษณ์ก็เหมือนสัมภาษณ์ลูกค้าเพียงแต่ว่าแบบฟอร์มการสัมภาษณ์เราก็ปรับนิดนึงให้เข้ากับ กลุ่มคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะนะคะ
ครับ
ก็ตอนนี้เราต้องการฝ่ายหญิงคนพิการเพิ่ม เพราะตอนนี้ฝ่ายชายเรามีเยอะเป็นยี่สิบสามสิบ
อืม
คนละ แต่ฝ่ายหญิงน้อยหน่อย
ค่ะ
โอ
ซึ่งเรา
อา
เค
ต้องการสร้างคู่รักมากๆนะคะ
ค่ะ
ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ โทรเข้ามาได้
นะครับ และสำหรับเทปนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญคือผมจะมาเล่าให้ฟังเป็นระยะๆว่า
ใช่
เดทที่หนึ่งของผมเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับสำหรับ
ตื่นเต้นนะเนี่ย
เคสพิเศษ
เพราะมันต้องใช้ระยะเวลานะ เดี๋ยวเราจะ follow up โปรเจกต์นี้กันต่อไป
ใช่ใช่
ใช่แล้วเราอาจจะเชิญคุณบีมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเวลาจำกัดเหลือเกินนะครับ
นะคะ
อืมได้ค่ะ
ก็รอบนี้เป็นของอาจารย์ พี่แซมรอบหน้าเป็นของเบนละกัน
อ่า ได้เลยค่ะ
แหม ว่างเหรอจ๊ะ
นิดนึงก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปใช่ไหมคะคุณบี
โอเค
ค่ะ ได้ได้ได้
เอาล่ะวันนี้ไม่อยากสรุปอะไรมากเพราะว่ามีความสุขจริงๆกับการได้พูดคุยกับพี่บีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญอยากจะให้ฝาก Facebook เว็บไซต์แล้วก็เบอร์โทรอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับคุณผู้ชมที่จดไม่ทันค่ะ
อ่า
ค่ะ ของเรานะคะ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkok matching ดอท คอม นะคะ เบอร์โทรที่ออฟฟิศก็ ศูนย์ สอง หก หก สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ สอง หก หก สาม สอง ศูนย์ เก้า สี่ ค่ะ
นะครับ
โทรได้ตลอดค่ะ
ขอให้ชีวิตมีความสุขนะครับ
อ่าขอบคุณค่ะอาจารย์แซมในน้องเบนซ์ด้วยค่ะขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณพี่บีด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณบี
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพัฒนาสมาธิกับนาฬิกาทรายเตรียมขึ้นมาด้วยนะคะ กับช่วงเด็ดไอเดียค่ะ
ครู่เดียวครับ